คลิปนี้ติดตามดูกล่องโฟมปลูกผักชีนะครับ นี่คือกล่องโฟมปลูกผักชี อี พี สองนะครับผมอ่าก็ยังพอมีได้เก็บกินเก็บใช้อยู่นะครับ แต่สาระเนื้อหาใจความหลักของคลิปนี้คือกล่องโฟมปลูก อี พี หนึ่งครับไปดูกันครับ อันนี้นะครับคือกล่องโฟมปลูกผักชี อี พี หนึ่งครับผม <laughs> จะเห็นได้ว่ารกรุงรังมากนะครับ ผักชีได้เมื่อถึงอายุของเขานะครับ ตอนนี้ก็คือเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะออกเม็ดตรงนี้แหละครับ คือไฮไลท์สำคัญของวันนี้คือ จะมาเก็บเมล็ดผักชีไว้ในการทำพันธุ์เพาะปลูกต่อไปครับ เริ่มกันเลยครับ เก็บให้หมดเลยนะครับ เมื่อได้ทำการเก็บเมล็ดผักชีออกไปหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือ กล่องปลูกที่รกร้างนี่นะครับ วันนี้จะทำการ พรวนดินและก็ปลูกสำรองชุดใหม่ขึ้นมานะครับ เพราะว่า อี พี สอง ต้นผักชีเริ่มบางแล้วครับอ่ะเริ่มกันเลยก็ถอนเลยครับ ถอนให้หมดเลย เมื่อถอนออกหมดอย่างนี้แล้วนะครับ อุปกรณ์พรวนดินที่เยี่ยมที่สุดก็คือช้อนนี่แหละครับเนี่ยครับ แข็งแรงมากครับ ช้อน อ่าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการ พรวนหน้าดินนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะลงผักชีชุดใหม่ต่อเลยนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูตรงกล่องเศษอาหารนะครับ เมื่อปล่อยผ่านระยะเวลามาจนแห้งขนาดนี้จะเป็นยังไงครับ โอ้แทบไม่เหลือเหมือนกันนะครับ นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเต็มนะครับ นี่เติมแล้วเติมเล่านะครับ เติมอย่างนั้นนะเนี่ยก็กลายเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยเดี๋ยวจะเติมเศษอาหารชุดใหม่ลงไปนะครับ วันนี้ นี่คือเมล็ดผักชีนะครับ ผมทำการแช่น้ำเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะลงดินนะครับเราก็ทำการกระเทาะก่อนครับ พร้อมแล้วก็ทำการปลูกเลยนะครับ โรยเลยแล้วกันนะครับ ผมโรยเลย ผมจะเน้นความถี่นะครับ ให้เขาขึ้นถี่ๆเลยเพราะว่าผมจะได้ถอนกินถอนใช้ไปเรื่อยๆนะครับ ต้นเขาจะค่อยๆบางออกเหมือนเหมือนที่กล่องโฟม อี พี สองนะครับที่เห็นนะครับ เพราะว่าเราใช้แทบทุกวันครับผักชี เมื่อผมโรยเมล็ดเสร็จผมก็ตามด้วยดินนะครับ ดินกบหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อดินกบหน้าเสร็จเรียบร้อยก็ ในที่นี้ผมจะใช้ใบก้ามปูเลยนะครับ กบเพื่อเก็บความชื้นนะครับผม ไม่ต้องห่วงว่าเขาจะขึ้นไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับ ไม่ต้องไปคิดแทนเขานะครับ เขาเก่งมากนะครับ เขาสามารถขึ้นได้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับรดน้ำครับผม เรียบร้อย การปลูกผักชีแบบง่ายๆนะครับผมปลูกระบบหมุนเวียนเพื่อให้มีกินมีใช้อยู่ตลอดนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการเก็บรวบรวมเมล็ดพันธุ์นะครับ เอาไว้ใช้ในการเพาะปลูกรอบต่อๆไปนะครับ ส่วนอันนี้จะนำไปตากแดดให้แห้งสนิทก่อนนะครับ แล้วค่อยเก็บไว้ในกระปุกนะครับ ที่มิดชิดไม่ให้โดนความชื้นครับผม เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ